เอาละครับ วันนี้เราจะเข้าไปสวนส้มกันนะครับ
ระหว่างรอพี่โก้ โคตรนาน พี่ ส้มอะไร
มันเป็นส้มเขียวหวาน บ้านพี่ก็เพาะปลูกพันธุ์ใหม่เหมือนกัน
เฮ้ย
กะเพราไก่ ไหน ครับ
ครับผมเจรันย้อยครับ
มาร์ท Freeze ครับผม
เออ ตอนนี้เราไปอยู่ที่ไหน
ก็สถานที่กักกันโซกพระร่วงครับ ตอนนี้ก็จะมา โอ้ใช้สมาธิ เราก็จะมาเดินป่ากันนะครับ
ทางแม่ง
ไปค้นหาแหล่งดินแดนเที่ยว เราจะไปเล่นน้ำกันในโซกพระร่วงครับเดี๋ยวก็มีฟังตามมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
กักกันมันคนเดียว
<laughs> ชื่ออะไรชื่ออะไร
เขามีฉายากันหมดอ่ะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อโก๊ะ Freeze ครับ
ก็พี่
อุมาดเฟส
ครับ ครับ นี่เป็นพี่มัน
นู่นซักกะลิลลี่
จากกลิลลี่
เว้ย
กักกันมันคนเดียวสถานที่กักกันนะ
อย่ากระโจน
ลูกชี่ลูกชี่มันนะชื่อมันนะโอ้
ตอนนี้ก็
มาถึงครึ่งทางแล้วครับ
ครับ ทางเข้านี่
เฟสอยู่นี่
แย่มาก
ตอนนี้เราก็มาได้ประมาณสักสามร้อยเมตรแล้วครับ
ไม่มีคลื่นเลย รู้ได้ไงพี่
คาดว่าอีกไม่น่าเกินสิบนาที
ถึง
จะเหนื่อย
ไหน <laughs> ลูกกันลูกกันอยู่เป็นอยู่เป็น
ถึงแล้วครับส่งพลวก โคตรเหนื่อย
อันนี้ก็จะเป็นประวัติของโซกพระร่วงนะครับ แล้วก็มีผู้รู้อยู่ท่านหนึ่งเรียกเขาว่าพรานโกะนี่ชื่อสั้นเขาก็มีชื่อยาวชื่อหนึ่งครับ
ชื่ออะไรครับ
พรานโกะ ชื่อยาว
ยาวแล้วใช่ไหม
ชื่อยาวชื่อยาว ก็เชิญเล่าประวัติโซกพระร่วงครับ
กินนี้ได้วะ ก็คือว่าตอนแรกที่เกริ่นกันไปบอกว่า อาจมีพระร่วงอยู่
อ่า
พระหรือพระธรรมร่วงอยู่
อ่าฮะ ไอ้นั่นไอ้เหี้ยใครพูดนะไอ้นั่นอะใครเดินพานทหารพานเนี่ยเดิน
ครับทหาร
เออพานแดงถ้าจำได้ไม่รู้ตอนไหนตอนไหนพูดแล้วนะ
ครับพันเจเขาพูดไว้
เออ
มี ตำนานเล่าว่า อยากรู้ว่าอยากรู้ตำนานปะ อยากรู้นะ มีมีคนมีคนชื่อ ตาแดง เข้าเข้าไปในป่า ทำพระร่วงเขาทำพระร่วงร่วงไว้
ใช่เหรอ
แค่นั้นแหละ
พระร่วงบ้าเลย
ใช่เหรอ
วัดโซกพระร่วงนะ
อ่า
คือพระร่วงอ่ะ
อือฮึ
เขาจะมาลองมีด
อ่า
ลองมีดเขาก็เอามีดเลยมามาฝนเลย ฝน
รับมีด ที่ใช่ที่แบบพระยืนคนละฝั่งใช่ป่ะโยนมีดไป
อ่า คนเรื่องอันนั้นอันนั้นเรื่องเรื่องปลาบูทองอันนั้นเรื่องปลาบูทอง
รับรับมีด ไม่มารับมีดไง
เอออันนั้นเรื่องปลาบูทองไม่ใช่คนละเรื่อง
เออโยน ไม่ไม่ใช่ไหมอ่ะเออต่อต่อ
ไม่ใช่ เขารับมีดปุ๊บ
อ่า
เขาก็ลองไงพระร่วงอ่ะเขาเป็นวาจาสิทธิ์วาจาสิทธิ์เลย
อ่า พูดยังไงได้อย่างนั้น
เออพูดง่ายได้งั้นเลยเขาก็ลองฝนเซ็ตปุ๊บลองฟันเลยภูเขา
อ่า ชับชับชับ
ภูเขาแบ่งครึ่งเลยสองเลยสองเลย
อย่างเงี้ย โอ้มี
ฉากเลยภูเขาจะแบ่ง
ที่มา
ภูเขาจะแบ่งครึ่งไปเลย
แม่ต่อต่อต่อกูกำลังอินเลย
ภูเขาแบ่งครึ่งออกไปงี้เลย นี่ตำนานเขาก็มาว่างี้
อ่า
แล้วพระร่วงก็ไปวิ่งว่าว
อืมก็พระวิษณุนะ
อืมกับพระวิษณุเหมือนกันเล่นอะไร
สี่ไม้คิวอ่ะ <laughs> อ่าต่อ คือแค่เนี้ย
อ่าเนี่ยมีประวัติมีแค่นี้แหละเนี่ยประวัติโซกพระร่วงแล้วหิน
ใช่เหรอ โอ้ย
แล้วหินหินแถวเนี้ยจะเป็นหินฝนมีดทั้งหมดจะเป็นหินปูน
หมูว่าผมว่า
หินฝนมีดเขาจะใช้หินปูน
อืม
จะเป็นหินฝนมีดทั้งหมดเลย
ไอที่อยู่ในซอก
ไหนไหนไหน
อ่า
ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวอย่าง มีดนี้แหละ <laughs> ลองที่เละนี่เป็นหินฝนมีด เวลาฝนปุ๊บ
อ่า
มันจะคม
อ่ะสนิมกูยังอยู่
มันจะคมเลยลอง
อ่า ฟันกูไม่เข้าแล้วกูซักมาแล้วเต็มหลังเลย
เฮ้ย อะไรทักอะไรอะ
เพื่อน
เพื่อน
ฮะ
มึงทำไม่ดีกูมึงทำไม่ดีดิ
ก็ ถอดเสื้อ
ก็เขากำลังจะเทตัวเองจะบีบทำไมแล้วนะ
จะเล่นน้ำ
เออ
เอาไปได้เลยล่ะ
แค่
แต่
เออ
นี้จะบีบ
ก็
ถือไว้ถือไว้ครับ
ทำไม
ดูสภาพครับ
เนี่ยเขาเข้าตัวเองนี่เนี่ยพอจะเทปุ๊บตัวเองบีบ
เฮ้ยอย่าเถียงดิ
เอ้า
ลงไปไม่ตายก็พิการครับ แย่
ปูปูปู น้องเคยเห็นช่างเป่า ช่างตัวใหญ่ไม่เบา ไอ้ที่ยาวยาวเขาเรียกมันว่างวง ไอ้ที่ใต้งวงเขาเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ปลุกใจไว้อะไร เฮ้
ครับด้วย ก็ จะสิ้นสุดการเดินทางของเราแล้วนะครับ ก็ฝากติดตาม กด subscribe ด้วยครับผมครับ